โอ้เจ้านายคะ คุณได้ข่าวไปงานเลี้ยงรุ่นหรือเปล่าคะ
ได้แล้ว ได้แล้ว ช่วยไปหาชุดแม่ค้าใส่แม่ค้าอะไรวะขายส้มตำขายส้มตำให้หน่อย
เอาไปทำไมเหรอคะ คุณก็ทำไมไม่แต่งตัวสวยๆไปล่ะคะ
ฉันจะใส่ไปงานเลี้ยงรุ่น ไม่เอาฉันอยาก ดูเพื่อนๆบ้างว่าเพื่อนจะนิสัยยังไง
โอเคค่ะ สองสาม
อุ้ยเจ้าของงานไปไหนเนี่ย ฉันหิวจะตายอยู่แล้ว
ขออนุญาตนะคะ เราทุกคนเป็นยังไงบ้าง
ขออนุญาตค่ะ ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ
ใคร
ใครเชิญจ้ะใครเชิญ ใครเชิญแม่ค้าขายส้มตำมาเนี่ย
คนที่
อีสกปรกจัง
คนที่สร้างงานนี้เชิญให้มาขายให้ค่ะ
ส้มตำเหรอ ฉันเหม็นปลาร้าไม่เอาไม่เอาสกปรกจะตาย
เธออย่าไปดูถูก เธออย่าไปดูถูกเขาตี
แล้วไงเรื่องของฉันสิ ไม่เป็นไร
อ้าวยังไม่ขายเลย
นี่เธอเป็นยังไงบ้าง
นี่เธอ
ไม่ได้เจอกันนานเลยนี่ เธอคบกับเพื่อนฉันได้เหรอ
เป็นอย่างไรนั่น
เขานิสัยดี แถมแต่งตัวดี ไม่เหมือนเธอใส่ชุดแม่ค้า
เธออย่ามาว่าอ๋อ ก็อยู่ดีกินดีเธอ
แต่นี่ก็เพื่อนพวกเราเลยนะคะ นี่เธออย่ายุ่งอะไรได้ไหม แล้วเอ้ก็เอาน้ำสาดได้ไหม โอ้ย อย่าทำฉันสิ
มันเป็นคนอื่นมาตัวดี
แล้วไงพวกเธอทำอะไรกันเนี่ย
เงี้ย
นี่เธอมันจะมากเกินไปเลยนะไม่เห็นมากเลย
นี่เธอ มันจะเช้า
เธอรอฉันอยู่นี่เดี๋ยวฉันมา
สนุกจะตาย แต่นี่เจ้าของงานเลยนะเธอรู้หรือเปล่า
ละไปดีกว่า
นี่คือเจ้าของงาน เจ้าของสร้างอย่างเงี้ย
ขอโทษนะคะเราคืนดีกันได้ไหม ไม่
เป็นไง
ฉันบอกเธอไว้นะ ว่าแบบเนี้ยฉันไม่ต้องการ ออกไป ขอโทษค่ะ
ช่วยกันเถอะค่ะ
นี่นะคะ เราไม่ควรจะไปดูถูกคนอื่นนะ